<laughs> วันนี้ก็จะมากินซูชิกันนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหม อร่อยมวยไป อันนี้ก็จะเป็นไข่นะคะ ไข่ซูชิ จริงๆมันมีหกชิ้นแต่ว่าโต้อะเอาไปสามชิ้น <laughs> อ๋อไม่ใช่โต้สิ สิบเก้าเอาไปสามชิ้น สิบเก้าอ่ะ เป็นเพื่อนฉันนั่นแหละเอาไปสามชิ้น ก็จะมีไข่ มีเอ่อ ปูอัด แล้วก็มี ปูอัด <laughs> ปูอัดซ้ำ <laughs> มึงจะมีปูสามึงจะมีปูอัดซ้ำอีก มาดูกินสักอร่อยไหมโอ้ย อ้าว ช้อนหล่น จิ้ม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 อันนี้ทำแบบ เอ เอ เอส อาร์ ได้นะทำดูเลย นี่ทำได้ไหม ไปกินกันเลยว่าจะอร่อยไหม เริ่มจากไข่กันเลย กินแค่ไข่พอ ต้องมีการหักครึ่งนะ ขาดเอาคน ไม่ดี ขาด นั่นแหละขาดไป ว้าว อืม กลิ่นหอมมาก อันลองกินนะคะ เป็นไข่นกกระจอกเทศอุ้ยอร่อย อร่อยมาก ต่อไปมากิน ต่อไปกินไข่จิ้มซอสนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คลิปค้างเหรอ กินไข่จิ้มซอสนะ อร่อย อืม เดี๋ยวขอไปล้างห้องน้ำก่อนนะ เออ สิบแปดบอก ตอนนี้ไปล้างเสร็จละ มากินกันดีกว่าจะอร่อยไหม อร่อยมวย ต่อไปมากินที่ข้าวดีกว่า ข้าว น่าจะอร่อยไหม คิดว่ากินครึ่งหนึ่งพอนะ ไม่ต้องกินเต็มๆ กินครึ่งหนึ่ง มือเลอะเลย อืม อ้าว ทุกคน อันนี้มันเลอะใช่ปะ มามาดูโซฟา โซฟา อันนี้เลยอ่ะ อันนี้ห้องนอนของฉันเลยนะ ไม่มีคอมเห็นไหม ไม่มีคอมเลย คอมอยู่ขนาดนี้นะ แต่ว่าคอมมันพังแล้ว แต่ว่าคอมหายไปแล้ว ตอนแรกๆมันมีคอมอยู่เลย อันนี้คอมหาย คอมไม่ได้หายหรอก คอมมันพัง ใช้มานานกว่าสี่ปี กินกับซอส อืม จิ้มซอสเยอะไปเค็ม แต่อร่อย ต่อไป เรามาลองกินที่ปูอัดดีกว่า ปูอัดสีแดง จะเป็นปูอัดหรือว่าปู โอ้แข็งมาก โอ้ปูอัด ปูอัด ว้าว กินกันดีกว่านะ รสชาติเนี่ยมันจะหวานนะ เพราะว่าเขาใส่ซอสอันนี้ซอสสีขาวใช่ไหม เป็นซอสสีขาวกินต่อนะ จิ้มซอสดีกว่าแต่อร่อย อืมก็อร่อยเหมือนกันนะ ต่อไปกินข้าวเหมือนเดิม ข้าวจิ้มซอสเหมือนเดิมแต่มันจิ้มแบบเต็มๆ อืมอร่อยไหม อร่อยเหมือนเดิมอืม อันนี้ฉันกินเมื่อกี้ใช่ปะน่าจะไม่ใช่ปูอ่านนะ ฉันกินเข้าไปเหมือนปลาแซลมอนเลยเนี่ยเห็นปะ เหมือนปลาแซลมอนอะ แซลมอนหนัก แต่ว่าปลาแซลมอนฉันกินเป็น <laughs> ฉันกินแบบดิบได้เพราะว่าถ้ากินแบบดิบมันจะเป็นสีชมพูใช่ปะเป็นลายขาว เอา เอาทำไมอันนี้ปูอ่านมีชีสด้วยอ่ะ ปูอ่านมีชีสด้วย ปูอ่านมีชีสนี่ลองกินดู กินครึ่งหนึ่งพอนะ อืม ดูชีสดิ ชีสหอมมากเลยชีสหอม ต่อไปกินกับซอส อืม ซอสก็อร่อย อืม ทุกคน นั่นเหรอวันนี้ ถ้าบอกอันนี้หล่นในซอสอะ แล้วซอสจิ้มเยอะด้วยเค็มแน่ เค็ม อุ้ยอุ้ย อุ้ย อันนี้ไข่ปลาแซลมอนนี่ ไข่ปลาแซลมอนนะกินดู แต่อร่อยนะ วันนี้วันพุธ ถ้าวันศุกร์เนี่ยตอนเช้าไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่า ไปทำงาน แล้วก็เสาร์อาทิตย์มาทำมาถ่ายคลิปเหมือนเดิมกินซอสดีกว่ากินซอส <laughs> น่าจะเค็มอ่ะ อุ้ยเค็มแต่มันเป็นเอาก็น่าจะไม่ใช่ซอสนะ น่าจะเป็นโชยุอืมบ๊ายบาย
คำประโยคมึงก็ไม่บอกเนาะ ทำไมคำประโยคมึงไม่บอกฮะ บอกให้กูเลยนะ ถ้ามึงไม่บอกมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวเถอะ เวลาให้บอกไม่บอก เวลามึงไม่ให้บอกมึงชอบบอกเหลือเกินเนี่ย เป็นไรบ้างไหม โอ้ยมันยากจังวะ มันยากจังวะ โอ้ยโคตรยาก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 